แดดแห้งคักเนาะพี่น้อง คลิปนี้พาดูตะโกหนู นะคะ ไม่หยิกได้หยิกดีแต่ละพี่น้อง ตะโกหนู อันนี้ใบ นี่ยังก่อนล่ะ ใบเชอรี่ใบที่เหมือนใบตะโกจริงๆ แต่ใบเล็กนะคะ อันนี้ให้ดูนะคะ ให้ดูเฉยๆยังไม่บอกราคานะคะยังไม่นำเสนอนะคะ ลมพัดบ่อยๆ ดู โดนลม กิ่งดอกแดกดอกแดกเนี่ย ใบกลมนะคะกำลังต่อยอด เปลี่ยนกระถางไหมค่ะบ่ฮู้ว่า อาการที่เป็นยังไงเนาะย้ายมาเดี๋ยวนี้เราก็เปลี่ยนใส่กระถางไหมค่ะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนใส่กระถางใหม่อันนี้ต่อติดเพิ่งติด ยังไม่นานนะคะนี่ ติดขนาดนี้ก็2 เดือนนะเนี่ย ใช้เวลานะคะกิ่งเล็กๆเนี่ยกว่าจะติดนะ อันนี้ใบอันนี่ยังก็คล้ายๆต้นนั่น หมักทับทิมนะใบทับทิมนะเนี่ยเหมือนใบตะโกจริงนะ เนี่ย นะ อยู่นี่มี2 สายพันธุ์ มีไอ้นี่แหละใบทับทิมกับใบแอปเปิ้ล นี่ใบกลมใบแอปเปิ้ล นี่ใบหงิกใบกลมนะคะ ต้นนี้มีสี่ ต้นสี่เขาเรียกอะไรสี่ยอด สี่กุมาร <laughs> กำลังงามค่ะพี่น้องเนาะ ตะโกหนูนะคะไม้เสียบยอดนะ ต้นนี้ใบกลมด้วยค่ะนี่ใบกลมนะคะ มันอยู่ในโฮมค่ะพี่น้องมันก็เลยงามหลายต่อไว้เสียบไว้ในโฮมเนาะ ย้ายมาใส่แดดบ่ฮู้ว่าอาการเขาสิเป็นยังไง เปลี่ยนกระถางใหม่นะย้ายออกมาใหม่นะคะ รอดูอาการก่อนเนาะ ไม้ชุดนี้เขาก็ซื้อมาแพงเติบแล้วค่ะพี่น้องเบิ่ง งามค่ะเนาะตะโกหนูนะคะใบกลมนะคะ นี่ ใบกลม ใบกำลังงาม ตะโกหนูนะคะ ใบเล็กค่ะไม้ใบเล็ก ต้นนี้หงิกคักแน่ค่ะพี่น้องค่ะ หงิกคักหงิกแน่ค่ะ ใครอยากได้นะคะ รอก่อนนะ นำเสนอไปก่อน ถ้าเห็นเบิ้งไปก่อนต้นนี้นี่เห็นปะ เบิ้งใบเขาค่ะพี่น้องเบิ้ง แต่ละต้นนะคะเรามีมาใหม่มีใหม่อยู่8ต้นนะ ป่ะ2ต้นอยู่ตากแดดป่ะ ยังบ่เฮ็ดค่ะเมื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วนะคะ เอาไม้ลงกระถางไม้ค่ะพี่น้องนั่นยังไม่ทันได้ เอาออก นะยังไม่ทันได้เอาออกยังไม่ทันได้เปลี่ยนกระถางไม้ ยังมาใส่กระมังใส่เข่งไว้ ตะกี้เขาก็อ้อมบล็อกไว้นะคะเขาอ้อมบล็อกไว้ในร่มค่ะ ลำต้นพวกที่เอามาใส่เข่งเนี่ยเขาจะล้อมบล็อกไว้ในร่มนะ ใบไม้มันก็เลย งามเนาะค่ะ มันก็เลยเหยียดยาวเนาะไม้ในร่ม ไม้อยู่ในร่มแต่มันก็โดนแดดอยู่ดูใบมันก็เลยสวย อยู่ในร่มด้วยอยู่ ส่วนมากจะในร่มนะ มักต้นนี้เพราะมันแตกไหม มันติด ต้นนี้ติดใหม่ ต่อยอด นะคะฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้นำเสนอตะโกหนู นะคะให้เบิ้งซื่อๆค่ะพี่น้องเนาะเรายัง ให้ดูเฉยๆนะยังไม่นำเสนอ <laughs> ยังไม่รีวิวนะคะ ยังไม่รีวิว เดี๋ยวพอกันไม่คลิปหน้าจะพี่น้องเนาะ ตะโกหนูนะคะไม้ใบกลมนะคะ มาใหม่นะคะ วันนั้นก็เพิ่งเอามาวางนะคะ เก็บเข้ามาไว้ในบ้านนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละไปละ กำลังงาม ถ่ายย้อนแสง ถ่ายย้อนแสงแดด